และเก้านะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือการติดเชื้อในช่องคลอด อาจเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่กระตุ้นทำให้ทารกคลอดก่อนกำหนดหรือเกิดการแท้งได้
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ได้รับคำถามมาคำถามหนึ่งนะคะ ที่เป็นคำถามเกี่ยวกับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ที่มีความกังวลว่าคุณแม่เนี่ยตั้งครรภ์อยู่ แต่รู้สึกว่าตัวเองมีตกขาวมากผิดปกติ จะมีการติดเชื้อไหม แล้วทารกในครรภ์จะเป็นอันตรายหรือเปล่า คลิปนี้เราจึงจะมาพูดคุยกันถึง อาการตกขาวในหญิงตั้งครรภ์เป็นอาการปกติหรือเปล่า อันตรายหรือไม่นะคะ โดยปกติแล้วนะคะ อาการตกขาวนะคะ เป็นอาการปกติของผู้หญิงทุกคน ไม่ว่าจะตั้งครรภ์หรือไม่ก็ตามนะคะ เมื่ออยู่ในวัยเจริญพันธุ์หรือมีประจำเดือนครั้งแรก ก็จะมีตกขาวออกมาจากช่องคลอด ในช่วงก่อนหรือหลังมีประจำเดือน ปริมาณมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับรอบประจำเดือนในแต่ละเดือนในช่องคลอดค่ะ ตามปกติแล้วนะคะ ตกขาวจะมีลักษณะเป็นเมือกใสอยู่บริเวณปากมดลูก เพื่อสร้างความชุ่มชื้น และป้องกันการติดเชื้อในช่องคลอด มีสีขาวหรือใสไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ และหญิงตั้งครรภ์ที่มีตกขาวก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ และหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะมีปริมาณตกขาวมากขึ้นด้วยซ้ำ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณแม่ต้องสังเกตนะคะ ก็คือลักษณะของตกขาวเปลี่ยนไปไหม มีสี มีกลิ่น หรือมีอาการต่างๆที่ผิดปกติร่วมด้วยหรือเปล่า เพื่อความปลอดภัยของคุณแม่รวมไปถึงทารกในครรภ์ค่ะ ในระหว่างการตั้งครรภ์ ปากมดลูกและผนังช่องคลอดจะนุ่มขึ้น และผลิตตกขาวออกมามากขึ้น เพื่อป้องกันการติดเชื้อลุกลามเข้าสู่มดลูก ตกขาวจะช่วยป้องกันลูกน้อยให้ปลอดภัยค่ะ ในช่วงสัปดาห์ท้ายก่อนคลอด หัวของทารกจะกดทับบริเวณปากมดลูก น้ำหนักกดทับทำให้มีตกขาวเพิ่มขึ้น ลักษณะเป็นมูกมากขึ้น และมีกลิ่นคล้ายกับเลือดปนอยู่ด้วยค่ะ ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าใกล้คลอดแล้ว หากสังเกตว่ามีเลือดออกจากช่องคลอด ไม่ว่าจะเป็นช่วงใดของการตั้งครรภ์นะคะ ต้องรีบแจ้งให้แพทย์ทราบ เพื่อตรวจเช็คความปลอดภัยค่ะ หากมีปริมาณเลือดออกมากเกินไป อาจเป็นสัญญาณว่าเกิดโรคแทรกซ้อนที่ร้ายแรง เป็นอันตราย และอาจเป็นสาเหตุหนึ่งของการแท้งได้ ลักษณะของตกขาวนะคะ จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละคน ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ลักษณะของตกขาวที่ปกตินะคะ ก็จะเป็นมูกใส อาจจะขุ่นคล้ายแป้งเปียกก็ได้ ปริมาณของตกขาวแต่ละวันจะน้อยหรือมาก ก็ขึ้นอยู่กับฮอร์โมนของผู้หญิงแต่ละคนค่ะ ลักษณะที่ผิดปกติมักมีอาการคันที่อวัยวะเพศ และคันช่องคลอด สีของตกขาวอาจเปลี่ยนไปนะคะ เช่น จากสีขาวใสกลายไปเป็นสีเหลือง สีเทา สีเขียว สีแดง มีฟอง มีกลิ่นที่ผิดปกติ มีกลิ่นเหมือนนมบูด เหม็นเปรี้ยว เหม็นคาว และอาจจะมีอาการแสบขณะปัสสาวะ และมีอาการปัสสาวะขัดได้ด้วยค่ะ ถ้าหากว่ามีอาการผิดปกติ นั่นอาจสงสัยว่ามีการติดเชื้อเกิดขึ้น ซึ่งต้องได้รับยารักษาที่เหมาะสมกับเชื้อ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่าคุณแม่ตั้งครรภ์มีอาการผิดปกติต่างๆ ดังที่กล่าวมา ต้องไปพบแพทย์ เพื่อให้แพทย์ตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดว่าเกิดจากการติดเชื้ออะไร จะได้รักษาได้ถูกต้อง ไม่ควรซื้อยาใช้เอง เพราะอาจจะเป็นอันตรายทั้งทารกและคุณแม่ หนึ่งนะคะ ก็คือรักษาความสะอาดบริเวณอวัยวะเพศค่ะ เพราะช่วงที่ตั้งครรภ์จะทำให้มีตกขาวมากกว่าปกติ จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อราได้ง่าย เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องรักษาอวัยวะเพศจุดซ่อนเร้นให้สะอาด อย่าปล่อยให้อับชื้น สองนะคะ ไม่ควรสวนล้างช่องคลอดเด็ดขาดค่ะ เพราะการสวนล้างช่องคลอดนะคะ นอกจากจะทำลายแบคทีเรียชนิดดีบริเวณจุดซ่อนเร้นแล้ว การสวนล้างช่องคลอดเข้าไปลึกๆ อาจจะกระตุ้นมดลูกทำให้มดลูกหดรัดตัว เสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดหรือการแท้งได้สามนะคะ ไม่สวมชุดชั้นในที่รัดแน่นจนเกินไป เลือกชุดชั้นในที่ระบายอากาศได้ดีสี่นะคะ ถ้าหากว่ามีอาการตกขาวมาก อาจใช้แผ่นรองอนามัยได้เพื่อช่วยดูดซับสิ่งสกปรก แต่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ อย่างน้อยทุก สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อไม่ให้เกิดความอับชื้นหมักหมม แต่การใช้แผ่นรองอนามัยนะคะ ไม่ควรใช้ชนิดซอง เพราะอาจจะทำให้เกิดการหมักหมมและติดเชื้อภายในได้ ห้าค่ะ เมื่อพบว่าลักษณะตกขาวมีผิดปกติไปจากเดิมนะคะ เช่น มีกลิ่น มีสี มีปริมาณ มีอาการอื่นๆร่วมด้วย รีบไปพบแพทย์ค่ะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะหกนะคะ การที่คุณแม่มีอาการตกขาวผิดปกติ นั่นอาจจะเกิดจากการติดเชื้อบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นเชื้อที่ติดจากการมีเพศสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่ามีอาการตกขาวผิดปกติ ควรรีบไปพบหมอ และหากเกิดจากการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ คุณหมอจะต้องรักษาคู่สามีด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้ติดกันไปมาและเป็นซ้ำอีกเจ็ดนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้น้ำหอมหรือสบู่ที่แต่งกลิ่นน้ำหอม เพราะอาจก่ออาการระคายเคืองบริเวณช่องคลอด และทำให้เกิดการติดเชื้อได้แปดนะคะ อาจจะเพิ่มจุลินทรีย์ดีบริเวณจุดซ่อนเร้นด้วยการรับประทานนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตค่ะ แต่แนะนำว่าควรเป็นชนิดรสจืดไม่เติมน้ำตาลนะคะ และเก้านะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือการติดเชื้อในช่องคลอด อาจเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่กระตุ้นทำให้ทารกคลอดก่อนกำหนดหรือเกิดการแท้งได้การมีตกขาวในผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ทุกคนนะคะ เป็นเรื่องปกติไม่ว่าคุณจะตั้งครรภ์หรือไม่ก็ตามนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือให้สังเกตนะคะว่าถ้าหากตกขาวนั้นผิดปกติไปจากเดิม โดยเฉพาะกลิ่น สี ลักษณะต่างๆ มีอาการคันร่วมด้วยแสบนะคะ ปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะขัดนะคะ อย่าทิ้งไว้นะคะ เพราะนั่นนะคะอาจเป็นสัญญาณว่ามีการติดเชื้อเกิดขึ้น โดยเฉพาะในคุณแม่ตั้งครรภ์ถ้าหากว่าเชื้อลุกลามเข้าไปภายในอาจจะเป็นอันตรายต่อทารก ทำให้คลอดก่อนกำหนด หรือเกิดการแท้งบุตรได้นะคะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ